สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องเสี่ยแจ็คร้อยล้าน <coughs> วันนี้จะมาเล่าเรื่อง พุทธคุณของหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง หลวงปู่หน่าย อินทสีโล วัดบ้านแจ้ง ที่มาเล่าวันนี้คลิปนี้ก็ อยากจะให้ <coughs> คนที่ ชอบในสาย คงกระพันแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีที่จะเป็นเกี่ยวกับ หนังเหนียวอ่ะ ก็ ท่านก็ขึ้นชื่ออยู่ อันอันแรกผมอันดับแรกผมก็จะบอกก่อนว่าผมน่ะเป็นคนชัยนาท เพราะว่า ทำไมต้องมาแขวนหลวงปู่หน่ายที่อยู่อยุธยา ก็คือผมก็แขวนหลวงพ่อกลวยอยู่แล้วพ่อกลวยเนี่ยหลวงปู่สุขผมก็แขวนหลวงพ่อกลวยผมก็แขวนหลวงพ่อโมผมก็แขวนคนชัยนาทเขาย่อมรู้จัก หลวงพ่อเพี้ยนผมก็แขวน คอผมก็ ก็จะมีสายชัยนาทสายอยู่ก็หลวงพ่อเคลือบอุทัยธานี แล้วก็หลวงพ่อเดิม นครสวรรค์ หลวงพ่อจง วัดต่างนอกอยุธยาผมก็แขวน <coughs> ที่ที่มาบอกอ่ะ ก็คือว่าผมอ่ะ ได้มีโอกาสไปได้ไปสัก รูปหลวงปู่นาย แล้วก็จิ้งจกหลวงปู่นายแต่ผมว่าเกิดไม่ทันหลวงปู่นายหรอก <coughs> คือนี่อาจารย์เวท อาจารย์เวทอาจารย์ประเวศคงเอียด ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นายเป็นหลานเป็นหลานหลวงปู่นายตอนนี้ท่านอายุน่าเจ็ดสิบกว่า หลวงปู่นายก็มรณภาพไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยที่ผมสักก็เนี่ย รูปที่สักไว้หัวไหล่ซ้ายเนี่ยรูปหลวงปู่นาย แล้วก็หลังมือก็จิ้งจกหลวงปู่นาย นี่อาจารย์เวทอาจารย์เวทก็สัก แล้วก็ผม คิดว่าการที่ผมได้สักหลวงปู่นายไว้ที่ที่ที่ตัวผมแล้วคือว่าก็ผมก็นับถือในมุมของผมว่า อย่างน้อยเราก็ได้ไปกราบ ที่วัดท่านมาแล้วไปกราบรูปปั้นหลวงปู่นายมาแล้ว แล้วผมก็ได้ ถือว่าโชคดี ที่ผมไปกราบคือวัดวัดท่านเหมือนว่าว่า คนเขาก็จะไปขึ้น สำนักอาจารย์เวทกันเยอะนะวัดก็เหมือนจะเงียบแต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาคือมาไหว้ ผ่านไปก็ไปมาก็ยังเข้าวัดไปไหว้อยู่ ผมมาตั้งใจที่จะอยากจะได้รูปถ่ายหลวงปู่นายมานานแล้วจะเป็นรูปถ่ายหรือจะเป็นเหรียญหรือจะเป็นอะไรก็ได้ให้ให้ให้เป็นของหลวงปู่นายแล้วก็ตั้งใจอยู่ว่าอยากได้แบบทันตัวของหลวงปู่นายเลย ผมก็อธิษฐานของผมอยู่อยู่ตลอด ผมก็มาเริ่มแบบว่า เริ่มมันเป็นจิตอย่างหนึ่งของตัวเราเอง แต่ทั้งที่ผมอยู่ชัยนาทอะผมก็ไม่ได้รู้ว่าประวัติหลวงปู่นาย มาแบบไหนแต่ผมก็ศึกษา ทาง YouTube ดูประวัติดูอะไรความเป็นมาและอย่างผมก็ได้ได้มีโอกาสที่ที่ผมบอก ได้มีโอกาสให้อาจารย์ ให้หลวงเขาเรียกว่าอาจารย์เวชลูกศิษย์หลานหลวงปู่นายได้แทงได้สักมาเนี่ย ได้สักติดกับแขน แล้วก็อยู่กับมือ ผมก็คิดว่า สิ่งของสิ่งเนี้ยผมก็อยากจะหาวัตถุมงคลของหลวงปู่เอาไว้แขวนติดตัวไว้ เผื่อไปไหนมาไหนเดินทางไกล ผู้คนได้ เมตตารักแคล้วคลาดปลอดภัยหลายๆเรื่อง เป็นความเป็นจุดประสงค์ของผมเองที่แบบไม่ได้มีใครแนะนำว่ามึงต้อง แขวนหลวงปู่นายมันเป็นจิตของผมเอง <coughs> ผมก็ได้ผมตั้งใจมาแบบหลายวันมากแลกไปเป็นเดือนก็จริงว่าเป็นเดือนก็เป็นได้ผมสอบหาว่าคนที่ผมรู้จักอะพวกลุงพวกอะไรบอกว่ามีรูปถ่ายผู้นายไหม มี เหรียญหลวงปู่นายไหมเขาก็ส่งมาให้ผมนะ รูป รูปถ่ายก็มีพวกเหรียญอะไรก็มีของหลวงปู่นายส่งมา ผมก็ถามว่าปล่อยไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวถามเจ้าของดูก่อนที่ถ่ายมาคือไม่ใช่ของลุงแหละก็คือเพื่อน เขาก็ถามถามเจ้าของว่าเจ้าของบอกไม่ปล่อยแต่ส่งให้ผมเออผมก็ ผมก็ภาวนาว่าเออ อาจจะ เรายังไม่ได้มีบุญที่จะได้แขวนผู้นายหรือเปล่า วันต่อมาก็ส่งมาอีกนะส่งมามีแต่จิ้งจกอีกวันต่อวันวันแรกไม่มีวันแรกมีเหรียญทรหดเขาเรียกว่าเหรียญทรหดของหลวงปู่นายปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พอผมถามเขาไม่ปล่อย พอวันที่สองก็มีมีจิ้งจกแล้วก็มีเหรียญปีหนึ่งเก้าแหละ มี แล้วก็มีเหรียญอีกเหรียญปีไหนผมไม่ไม่รู้แต่หลวงปู่นายสามอย่างสามชิ้นเนี่ย ผมก็ไปถามเขาอีกบอกนะ เขาปล่อยไหมเนี่ยชิ้นอ่าแบบเนี้ยองค์ไหนองค์เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็บอกว่าไปถามเดี๋ยวถามเจ้าของก่อน สองวันเนี่ยไม่ปล่อยให้ผมสักองค์เลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้ผมไม่รู้แต่ผมชอบผมผมก็อธิษฐานเลย บอกว่า ผมอยากได้ อยากได้หลวงปู่มาแขวนคอ ขอให้ บางสิ่งบางอย่างโดนใจให้ผมได้รูปให้ได้เหรียญได้ทันของพ่อมันเป็นวัตถุมงคลที่ทันของพ่อของหลวงปู่นะ เรานึกเรานับถือเรานึกถึงอยู่ตลอด ก็มีอยู่วันผมก็ ตั้งใจไปหาอาจารย์เวท ตั้งใจไปหาอาจารย์เวทนะแต่ไม่ได้ไปเข้าหาอาจารย์เวทนะถึงวัดวัดบ้านแจ้งที่อยู่หน้าวัดอยู่หน้าบ้านอาจารย์เวท ผมก็เข้าไปถึงไปวัดก่อนกะว่าจะไหว้หลวงพ่อหลวงปู่นายเสร็จก็จะเข้าไปหาอาจารย์เวทจะไปเช่าจิ้งจกในสำนัก สรุปว่าผมเข้าไปไหว้ที่รูปปั้นของหลวงปู่นายที่วัดบ้านแจ้ง เจอหลวงพี่อยู่องค์หลวงพี่เขาก็อยู่ที่ตู้อยู่ เหมือนว่ามีวัตถุโบราณรุ่นใหม่วัตถุอ่ะมีวัตถุมงคลของใหม่ๆหลวงปู่นายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลุกเสกแต่ก็มีอยู่ ผมก็เช่ามาสองชิ้นจิ้งจกแหละเป็นเจ้าวาดองค์ใหม่องค์ปัจจุบันนี้แหละ ผมก็คุยกับท่านไปท่านมาท่านบอกว่าก็หลวงพี่ก็อยู่ไทย แล้วก็ได้มาจำพรรษานี่อยู่ในแปดพรรษาแล้วเขาผมก็ไปไหว้เสร็จผมก็มาคุยกับกับหลวงพี่ หลวงพี่บอกเออโยมมาจากไหนบอกผมมาจากปทุมครับอืมผมก็คุยบอกว่าผมอยากได้หลวงปู่นายบอกเออหลวงพี่มี ทานตัวเลย หลวงพี่บอกนี่เขาก็โยมบอกเดี๋ยวรออยู่นี่นะหลวงพี่ก็วิ่งเอาก็เดินไป เดินไปหยิบที่ในกุฏิ เอามาให้ผมดูสามอย่างหลวงปู่นายสามสามชิ้นเลย แต่ผมเลือกมาชิ้นหนึ่ง เขาบอกว่า มีคนแก่ในแถวแถวแถววัดบ้านแจ้งเอามาแบบเหมือนไม่มีตังร้อนตังอะไรหรือไงเอาปล่อยให้ลุงเอามาปล่อยให้หลวงพี่หลวงพี่ก็เลยเช่าไว้ แล้วผมไปช่วงจังหวะแบบพอดีเขาเอาให้เลี่ยมด้วยนี่ไงเขาหยิบวงที่มีผมแขวนนี่แหละ ผมเขาหลวงพี่บอกบอกหลวงพี่บอกเปิดไปพันห้าผมไม่ได้ผมบอกต่อได้ไหมหลวงพี่บอกบอกว่าได้พันห้าก็พันบอกว่าผม หลวงพี่บอกผมหลวงพี่ก็ได้มาเท่านี้ หลวงพี่บอกลงไม่ได้หรอกผมก็เลยให้ตอนนี้ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านะสวยมาก ผมมันดูไม่ดูดูไม่ออกว่าแท้ไม่แท้หรอกแต่ว่าผมดูจากดูจากเหรียญดูจากอะไรโอ้โหความคมมันสวยสวยจริงๆแล้วผมก็ภาวนาของหลวงปู่นายว่าขอให้แท้ นึกอยู่ใจเลยว่าขอให้แท้ แล้วหลวงพี่ก็บอกว่าถ้าไม่แท้เอามาคืนแล้วก็ เอา มาว่าได้เลยความมั่นใจผมก็เลยเกิดขึ้นตรงนั้นเลยบอกว่าเนี่ยเขามีคนมาดูหลายคนแล้วแต่หลวงพี่ไม่ได้ปล่อยไม่ได้อะไรพอดีจังหวะที่ผมไปพอดีพอผมคุย แบบว่าคือได้หลวงปู่นายเสร็จผมก็คุยกับหลวงพี่สักพัก ผมก็กราบ กับจลาหลวงปู่แล้วก็มาบอกหลวงพี่ผมก็ ว่ายข้าม คลองไปเลยอีกสำนักหลวงปู่อาจารย์เวทอยู่ผมก็ไม่ได้เข้ามาหาอาจารย์เวทเลยก็ถือว่ามาหาหลวงปู่มาหาหลวงปู่แล้วนะ กะไว้ได้ไม่ได้ชิ้นไม่ได้ไม่ได้วัตถุมงคลหลวงปู่เลยก็จะเข้ามาหาอาจารย์เวท แต่ก็ได้ของหลวงปู่หลวงปู่ผมก็ขับรถกลับเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ของหลวงปู่นายทันตัวมะทันตัวท่านเลย ผมก็ถ่ายรูป คู่กับรูปถ่ายหลวงปู่นาย นี่นะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่นายที่หลวงปู่นายได้ปลุกเสก เนี่ยเหรียญนี้ เหรียญที่เขาเล่นกันดังๆคือเหรียญรุ่นสี่ เหรียญรุ่นสี่หลวงปู่นายแต่นั่นเป็นราคาหลักหมื่นหลายหมื่นผมไม่มีกำลังจับแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันปลอมเยอะไงแต่สิ่งนี้ผมดูแล้วโอ้โหมัน มันใช่เลยความรู้สึกอะ แล้วหลวงพี่เขาก็การันตีว่าเนี่ยพี่ก็หลวงพี่ก็เหน็บติดตัวไว้ เห็นมา ผมมาผมไปคนเดียว คือจิตจะจิตเราอยากไปก็ไปแบบคือมันแบบมันมันเหมือนแบบว่า มีความทุกข์ความอะไรเราก็แบบเออไปหาไปไหว้หลวงปู่ ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีหลวงปู่เหมือนก็ก็ได้ก็ได้จริงๆนะ สองวันที่น้าส่งมาไม่เคยผมไม่ได้ไม่ได้เลย แต่ก็มีรุ่นเนี้ยที่น้าส่งมา แต่นี่มันได้กับหลวงพี่ที่วัดเลย เนี่ย ผมก็ขอขอบคุณ หลวงหลวงพี่ แล้วผมก็ให้ลุงแล้วผมก็ให้หลวงพ่อรอดหลวงพ่อกวยหลวงพี่ไปนะเนื้อดินเพราะว่าผมมีหลายองค์อยู่ ผมก็ให้ให้ไป หลวงพี่ก็ผมก็ขอไลน์หลวงพี่ หลวงพี่แกไม่ใช่คนอยุธยาแต่แต่ว่ามาจำมาจำที่วัดนี้ จำวัดบ้านแจ้ง ก็ถือว่าโชคดีของผมนะ บางคนหาหาแบบไหนบางคนถ้าไม่ได้อะไรมันถ้าตามมาแผงพระหรือตามตลาดมันมีมันมีอยู่แล้วล่ะแบบนั้นอ่ะ ผมไม่ได้อะไรหรอกแต่นี่ความรู้สึกคือว่าเราไปด้วยแบบได้ด้วยแบบบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยแบบ เออความตั้งใจเรามีไปหาหลวงพี่แบบว่ามีมีทันตัวเลย โยมเอาติดตัวไปไหมเขาก็เขาได้มาราคานี้ผมผมก็เช่ามาราคานี้ ผมไม่เสียดายเลยเงิน เงินหมดผมก็ยังมีหลวงปู่ขอบารมีหลวงปู่นะ ก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆสาธุสาธุหลวงปู่นายอินทสีโล ผมก็ มอบตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นายอีกคนก็ถือสักที่ที่แขนไว้แล้วเนี่ย นี่ก็สายหลวงอาจารย์โกะ อยู่วัดบางพูไอซอยซอยวัดบางพูนะสักให้จิงจกตัวนี้ แต่สองเนี่ยอาจารย์เวท นี่ก็รูปถ่ายหลวงปู่ ผมผมคิดว่าผมได้สักหลวงปู่แล้วไงผมก็ต้องขอ เป็นเหรียญที่ลึกติดตัวผมไว้ ผมก็จะไม่ขาดคอหรอกหลวงพ่อโมหลวงพ่อกวย หลวงปู่สุขหลวงปู่นายหลวงพ่อจง หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยผมอยู่กับตัวตลอด ที่ผมให้ดูก็คือว่า ราคายังไม่ยังไม่ยังไม่สูงมากถ้าใครมีโอกาสได้ไปกราบไหว้ก็ ติดไม้ติดมือก็ใหม่เก่าก็ถือว่า เป็น ความศรัทธาของเรานะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ กับช่องเสี่ยแจ็คร้อยล้านครับสวัสดีครับ